สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชาวราศีสิงห์ธาตุไฟนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมตั้งแต่เปิดมาเนี่ยนะคะ จนครบ 12 ราศีแล้วเนี่ย เพิ่งจะรู้สึกว่าไม่หนักใจ ที่ไม่หนักใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ คือตัวตนปัจจุบันของชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่น่าจะอายุสักประมาณ 35 ขึ้นไปแล้วนะคะเธอกลัวความยากจนมากๆเลยเอาง่ายๆ คือไม่อยากจนอีกแล้วในชีวิตเนี่ย คือผู้หญิงคนนี้อาจจะเคยจนมาก่อนนะคะ จึงกลัวเลยอะกลัวไปเลยว่าไม่อยากจะคิดแล้วว่าความจนมันน่ากลัวแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เธอคิดอย่างนี้เลยนะคะในความรู้สึกของเธอ เธอคิดว่าเธอไม่ต้องการที่จะเป็นคนจนอีกแล้วอ่ะมันลำบากมันแล้นแค้นหันไปทางไหนแล้วมันไม่มีจะกินเอาง่ายๆแล้วกันในความคิดของเธอนะคะ เธอจะ มีทั้งสามีที่ดี มีทั้งหน้าที่การงานที่ดี มีทั้งเงินทองที่ดี แล้วประสบความสำเร็จทุกๆด้านเลยนะคะ ในนี้มันขึ้นมาทั้งเรื่องความรักก็ประสบความสำเร็จกับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งไม่ใช่คนไทย แต่ผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงไทยนะคะ เมื่อคุณมีมากๆแล้วอ่ะคุณก็ทำบุญให้กับเด็กที่ยากไร้นะคะ คุณทำบุญให้กับคนจนที่ห่างไกลความเจริญนะคะ คุณจะได้บุญตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาเสริมต่อยอดให้สามีคุณได้เจริญก้าวหน้าต่อไป เพราะบุญกุศลในการให้มันมากยิ่งกว่าสิ่งใดๆนะคะ แล้วให้จากใจนะคะ ให้ที่เขาต้องการจริงๆ ให้ที่เขาลำบากจริงๆ ให้ที่เขา ไม่มีจะกินจริงๆอะค่ะ คุณรู้ว่าเขาคนนั้นพวกนั้นอยู่ที่ไหน คุณให้เขาเถอะค่ะ เพราะมันเป็นบุญกุศลของคุณ อาหารหนึ่งมื้อที่เขากินอิ่ม เขาจะมีแรงได้ทำนู่นทำนี่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราให้คนที่ยากจนเพื่อต่อแรงต่อกำลังเขาช่วยเหลือเขา นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในยุคนี้นะคะ ที่เราควรกระทำนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความสุข เป็นผู้หญิงที่ พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะทำตัวเป็นการกุศลน่ะ พร้อมที่จะแต่ก็เธอก็ยังติดความหรูหรานะคะ เพราะว่าตัวเธอยังชอบความหรูหราความรวยอ่ะ แล้วก็แต่งตัวเป็น แล้วก็สวยอ่ะ แล้วก็ดูไฮโซนะ สมตัวเธอเลยอ่ะเงี้ย ถ้ามองหน้าเธอเนี่ย คิ้วเธอจะเด่นมากๆเลย ใครๆก็จะต้องมองคิ้วเธอเป็นอันดับแรกเลยอะค่ะ คือมองหน้าปุ๊บ เอ้ยคิ้วมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ และเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ได้สามีชาวต่างชาติได้สามีเกี่ยวกับการสื่อสารและร่ำรวย แล้วเธอจะไม่กลับมาเป็นคนจนอีกเลย ที่สำคัญเธอเป็นคนที่ มีพรสวรรค์สามารถที่จะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่มีอยู่รอบด้านเธอได้เลยอะ ทำได้หมดทุกอย่างเราขอให้คุณทำบุญกับ สิ่งที่มันทุรกันดารสิ่งที่มันไกลห่างของความเจริญนะคะคุณจะได้บุญตรงนั้นไปอุดหนุนฐานะของคุณอีกไปเพิ่มพูนฐานะของคุณให้มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยต่อไปไม่มีวันตกอับด้วยการบุญแห่งการให้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ได้มีการให้มาก่อนคุณก็จะไม่ได้วันนี้เหมือนกันเพราะการให้คือบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรแล้วแต่ถ้าเราให้คนที่เขายากไร้คนที่เขาไม่มีคนที่เขาขัดสนคนที่เขากำลังต้องการนะคะแล้วเราให้ถูกจุดเขามีชีวิตรอดเราเหมือนต่อชีวิตให้เขาเราเหมือนให้ลมหายใจเขาแล้วเราจะไม่ได้บุญได้ยังไงคะทั้งที่เราไม่ได้ตั้งใจเราอยากให้เพราะเราสงสารเราอยากให้เพราะเราอยากช่วยเหลือเพราะเรามีเพราะเราเจียดแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะในไพ่เนี่ยบอกว่าคุณเนี่ยจะเจียดส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทำบุญเพราะคุณจะมีสเต็ปของคุณไว้เลยใน10คุณจะทำบุญเท่าไหร่ใน100คุณจะทำบุญเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะคุณจะมีแผนการวางเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าต้องมีเงินทำบุญเท่านี้ต้องมีเงินไอ้นี่เท่านั้นต้องมีไอ้นี่อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีของคุณไว้เสร็จสับเรียบร้อยนะคะร่ำรวยมีทั้งความสวยสง่างามแล้วก็มีทั้งจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็มีปัญญาเนี่ยค่ะคุณทำบุญมาดีคุณถึงได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนแต่ถามว่าอดีตเป็นยังไงคุณคงลำบากอะค่ะเงินไม่พอใช้อะเมื่ออดีตนะคะแต่วันนี้ไม่ใช่ละ วันนี้เงินคุณเต็มกำเลยค่ะไม่รู้จะบอกว่ายังไงว่ามากมายแค่ไหนมีทุกอย่างในตัวเองเรียบร้อยแล้วและจะไม่กลับไปจนอีกเนี่ยคือจุดของคุณคือเป็นอย่างนี้ รวยถ้าโง่มันก็หมดใช่ไหมคะแต่รวย แล้วมีปัญญานี่สิคะใช้เงินเป็นนี่สิคะมันจะเพิ่มพูนแล้วมันก็จะมั่งคั่งและมาต่อยอดไปถึงลูกถึงหลานเลยนะคะสิ่งพวกนี้ เราคิดว่าควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะเขารวยแล้วเขายังแบ่งปันเขารวยแล้วเขายังมีปัญญาเขารวยแล้วเขายังทำบุญอย่างนี้ค่ะหลายๆท่านนะคะถ้าได้เข้ามาฟัง AURORA TAROT นะคะถ้าคุณมีอยู่แล้วแบ่งปันนะคะกับผู้ที่อดอยากที่ผู้ที่หิวโหยผู้ที่ไม่มีจะกิน นี่ก็จะใกล้หน้าหนาวเข้ามาอีกแล้วอ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็หน้าหนาวแล้วเพราะหน้าหนาวเนี่ยก็จะไม่มีเสื้ออีกละเสื้อกันหนาวเวลาหนาวมันหนาวสุดชีวิตเลยนะคะแล้วอีกอย่างที่สำคัญนะคะช่วงหน้าหนาวปีนี้น่าจะหนาวมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าปีนี้ร้อนมากแล้วก็อากาศไม่ปกติเพราะฉะนั้นหน้าหนาวน่าจะหนาวมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเราก็เตรียมเสื้อกันหนาวเตรียมผ้าห่มเอาไว้นะคะเผื่อเราจะได้มีโอกาสไปแจกไปจ่ายคนที่เขาต้องการจริงๆฝากคนรวยๆทุกๆท่านช่วยคนจนๆนะคะที่เขายังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ขอท่านทั้งหลายเมตตากรุณาคนจนเถอะค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ออโรราด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ